หญิงสาวเพิ่งตื่นขึ้นมาค้นพบอย่างน่าประหลาดใจว่าเธอกำลังอยู่ในโลงศพเธอกลัวมากเลยฝาโลงศพทันทีหลังจากคลานออกไปก็ตระหนักว่าเธอไม่เพียงกลับไปสมัยโบราณแต่ก็กลายเป็นราชาที่ฝังศพกับราชวงศ์ในฐานะเป็นแพทย์หญิงด้านการแพทย์เธอรู้ได้อย่างรวดเร็วว่าราชวงศ์คนนี้ยังไม่ตายอย่างสมบูรณ์ด้วยทักษะทางการแพทย์ที่เหนือชั้นของตัวเองเธอสามารถช่วยราชวงศ์คนนี้ได้ในเวลานี้ครอบครัวในวังก็เข้ามาทันทีเห็นหญิงสาวที่ถูกฝังพร้อมกับราชวงศ์ก็ฟื้นคืนชีพแล้วนึกว่าเจอผีตอนกลางวันคิดคิด คิดคิดเป็นผีเหรอหากมีความอยุติธรรมอะไรจงลงนรกเพื่อตามหาราชวงศ์สิคุณเห็นฉันอย่างชัดเจนสิฉันยังมีชีวิตอยู่ และราชวงศ์ของคุณยังไม่ตายหรอกคุณจะฝังคนที่ยังมีชีวิตอยู่เหรอภรรยาผู้สูงศักดิ์ถึงบอกแล้วว่าวันนี้ต้องฝังราชวงศ์ไม่ช้าก็เร็วจะเสียชีวิตพูดเยอะทำไมพวกคุณถือว่าชีวิตของมนุษย์เป็นหญ้าฟางเหรอภรรยาผู้สูงศักดิ์ถึงกล่าวว่าอะไรมันก็จะเป็นอย่างไรทุกคนรีบทำสิ แค่สาวใช้ถึงกล้าพูดกับฉันแบบนั้น งั้นวันนี้เรามาจัดการกับมึงก่อนจากนั้นภรรยาผู้สูงศักดิ์เถื่อนของมึงบางทีควรจะขอบคุณคนที่หลอกลวงราชวงศ์ ภรรยาผู้สูงศักดิ์เมืองคุณผิดไปแล้วฉันไม่กล้าทำได้เช่นกัน การกระทำดังกล่าวทำให้ชายใช้ไม่กล้าทำเช่นนั้นแน่นอนว่าเกิดเป็นคนต้องมีความรุนแรงจากนั้นเธอก็บอกให้พวกเขาอุ้มราชวงศ์เข้าไปในห้องมองดูใบหน้าหล่อเหลาของราชวงศ์หนุ่มหญิงสาวรู้สึกเสียใจทันทีเธอไม่ได้เกลียดกลิ่นแปลกๆที่โชยออกมาจากร่างกายของราชวงศ์ตรงกันข้ามเธอยังช่วยเขาทำความสะอาดร่างกายอย่างระมัดระวังราชวงศ์ที่ขาดความรักตั้งแต่ยังเด็กเลยรู้สึกตื้นตันใจมากพัฒนาความรู้สึกที่มีต่อเธอด้วยซ้ำไม่เคยมีใครสนใจผมเลย ละเอียดถึงเพียงนี้เอาละเสร็จแล้ว ราชวงศ์หนุ่มพักผ่อนให้ดีๆนะ รีบออกไปหยิบชุดใหม่และเบาะรองนั่งของร่างของราชวงศ์ได้ที่นี่ ของใหม่ๆนะ คุณตีฉันทำไม บอกฉันทีว่าทำไมฉันถึงตีคุณ คุณไม่รู้ว่าควรพูดอะไรและไม่ควรพูดอะไรในฐานะทาสเหรอดังนั้นวันนี้ฉันจะสอนคุณในนามของราชวงศ์ โรคของราชวงศ์ค่อยๆเปลี่ยนไปดีขึ้นแต่เมื่อเขาเพิ่งกลับมามีความหลงใหลในชีวิตอีกครั้งหญิงสาวถืออัญมณีที่มีค่ามากจากนั้นออกไปที่นี่เมื่อมองดูร่างของเธอราชวงศ์ไม่สามารถกลั้นน้ำตาได้ใครจะคิดว่าชีวิตเพิ่งมีความหวังแต่มันก็ดับลงอย่างรวดเร็วแบบนั้นแต่เธอจะไม่ไปจากที่นี่เธอเอาหยกไปเปลี่ยนเป็นเงินแล้วซื้อยาให้พระราชาอยากใช้เงินนี้เพื่อรักษาอาการป่วยของพระราชาทันเวลาที่นางจะกลับอาณาจักรจากนั้นพบว่าข้างถนนมีหญิงสาวขายดาบเพื่อฝังศพด้วยสัญชาตญาณทางการแพทย์ของตัวเองเธอรีบขึ้นไปดูตระหนักว่าชายชรายังหายใจอยู่ท่านหญิงพ่อของท่านยังรอดอยู่ เขาแค่มีอาการแทรกซ้อนจากการหกล้มเราสามารถช่วยเขาได้ ผู้หญิงคุณเป็นหมอจริงๆในความเป็นจริงเขาล้มลงแล้วก็ป่วยแค่ช่วยพ่อของฉันได้ขอสาบานว่าจะเป็นควายและม้าเพื่อเธอตลอดชีวิตไม่ไม่นะ แค่นั้นแหละ คุณจะทำอะไรกับพ่อของฉันหรอใช่แล้วคนนั้นตายแล้วคุณกล้าทำลายศพกลางวันแสกๆเหรอหุบปากฉันกำลังช่วยคนนั้นฉันเคยเห็นคนขายเนื้อฆ่าหมูด้วยมีดแต่ฉันไม่เคยเห็นหมอใช้มีดรักษานางสาวอย่าไว้ใจนาง คุณเชื่อฉันไหม เป็นยารักษาโรคจริงๆดูนี่สิช่วยชีวิตคนนี้ได้แล้วพ่อสบายดีแล้วโอ้สุดยอดจริงๆถูกต้องแล้วสามารถช่วยชีวิตคนได้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความช่วยเหลือรักษาได้จริงๆแล้ว แปลกใจเกินไปใจเกินไปเพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยชีวิตลูกสาวของชายชราเต็มใจที่จะอยู่และตายเคียงข้างเธอยิ่งกว่านั้นยังอยากปกป้องเธออย่างสุดใจหญิงสาวกำลังจะปฏิเสธแต่จำไว้ว่าไม่มีคนไหนข้างๆเธอยิ่งกว่านั้นผู้คนในวังก็กลั่นแกล้งเธอด้วยเลยยอมรับทันทีจากนั้นเมื่อเธอกลับไปที่พระราชวังจากนั้นดูการปรากฏตัวที่ว่างเปล่าของราชวงศ์ดูเหมือนว่าไม่ต้องการมีชีวิตอยู่คุณกำลังทำอะไรอยู่ กำลังมองหาความตายด้วยตัวเองเหรอ เธอไม่ไปเหรอ ทำไมกลับมาล่ะ ผมคิดว่าคุณไม่ต้องการผมอีกต่อไป ฉันไปได้ที่ไหนได้ล่ะฉันถือจี้หยกที่คุณให้ฉันเมื่อกี้เพื่อแลกกับเงินแล้วไปซื้อยาหลังจากนั้นก็สามารถรวบรวมได้คนหนึ่งที่มีศิลปะการต่อสู้อาณาจักรของคุณเต็มไปด้วยคนชั่วร้ายไม่ว่าจะพูดอะไรฉันก็เป็นภรรยาผู้สูงศักดิ์งอกไปแล้วฉันจะเสียเกียรตินี้ไปกลับไปที่หมู่บ้านและทำงานเป็นทันตแพทย์ประจำแพทย์ประจำหมู่บ้าน เกียรติ คนรับใช้ผมเช่นนี้ เกียรติอยู่ที่ไหนล่ะโอ้พระเจ้าแค่เชื่อฉันขอดูสถานการณ์หน่อยคุณสามารถยืนขึ้นได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ฉันได้ยินมาว่าตอนนี้คุณกลายเป็นแบบนั้นก็ถูกทำร้ายโดยมกุฎราชกุมารองค์ปัจจุบันคุณไม่อยากแก้แค้นเหรอ ผมจะยืนขึ้นได้จริงเหรอแน่นอนสิ ถ้าคุณไม่เชื่อคำพูดของฉันตอนนี้คุณเอามือขึ้นมาและสัมผัสใบหน้าของฉันสิคุณนัทเป็นแค่กล้ามเนื้อหดตัวเท่านั้นร่างกายไม่มีปัญหา ลองสิคะ แค่นั้นแหละ รู้สึกอะไรไหม ผมเคลื่อนไหวได้จริงๆ ต่อมาฉันจะทำการผันจะทำการผ่าตัดสำหรับราชวงศ์คุณดูประตูนะอย่าอนุญาตให้ใครเข้ามา แน่นอนค่ะคุณสามารถมั่นใจได้บ่าวจะไม่เว้นแม้แต่ครึ่งก้าว การรักษาที่ประสบความสำเร็จแล้วราชวงศ์รออยู่พักหนึ่งคุณสามารถยืนขึ้นได้ คุณกำลังทำอะไรวะ ภรรยาผู้สูงศักดิ์เบืองภรรยาผู้สูงศักดิ์ถึงนำคนจำนวนมากเกินไปหนูไม่สามารถปิดกั้นได้ ภรรยาผู้สูงศักดิ์ถึงไม่ใช่แม่ของราชวงศ์หรอฉันกำลังช่วยชีวิตราชวงศ์ขาของราชวงศ์ได้รับการรักษาให้หายขาดแล้วใครบอกให้เธอดูแลช่วยมันทำไม เธอแค่รอให้งอกนี้ตายอย่างเชื่อฟังแล้วจึงฝังด้วย เราสามารถหาคนที่จะฝังกับมันด้วยเป็นความทุ่มเทสุดหัวใจของแม่แล้ว แล้วไง มันยังไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกต่อไป ปรากฏว่า แม้แต่แม่ผู้ให้กำเนิดก็ปรารถนาให้เขาจะตาย ในที่สุดก็เกิดอะไรขึ้นคนอยู่ไหน ดึงเธอออกมาให้ฉันครับถ้าตีไม่ตายอย่าหยุดภรรยาผู้สูงศักดิ์ คุณ พระราชวงศ์ช่วยฉันด้วยมันเป็นอัมพาตมาสามปีแล้วนอนอยู่บนเตียงเป็นเพียงของเสียที่แท้จริงถ้าเธอตะโกนมันก็ไม่ทำอะไรได้เลย พาไปเถอะ พระราชวงศ์พระราชวงศ์ แม่ครับ ปล่อยเธอเถอะ แม่ครับปล่อยเธอ พระราชวงศ์ ลูกขึ้นได้แล้วเหรอแม่ไม่ได้คาดหวังว่าหนูจะฟื้นตัว ทำไมอ่ะแม่เป็นแม่ที่เกิดลูกมา แม่รอคอยที่ลูกจะยืนขึ้นทั้งวันและคืน นำเข็มสิบเข็มเข้ามาในเท้าของหนู ปล่อยให้ลูกตายไม่ได้แต่อยู่ก็ไม่ได้แม่ที่เกิดหนูเหรอปีนั้นแม่ทำเช่นนั้นเพื่อปกป้องชีวิตของลูกมิฉะนั้นคิดว่าพ่อของลูกจะให้ลูกอยู่ถึงวันนี้เหรอ เรื่องของปีนั้นหนูไม่ต้องการทำซ้ำการทำซ้ำในวันนี้ ปล่อยเธอเถอะลูกถือดาบและชี้มาที่แม่แม่ไม่กล้าที่จะไม่ปล่อยผู้คน สิบเดือนของการตั้งครรภ์ แต่ลูกเป็นเพราะคนที่ฝังศพด้วย แต่กล้าที่จะลงมือทำกับแม่หรอ แน่นอนแม้ว่าหมาป่าจะได้รับการบำรุงเลี้ยงมันก็ไม่สามารถยอมจำนนได้ ปล่อยคน พระราชวงศ์ พระราชวงศ์ยืนขึ้นได้แล้ว พระราชวงศ์ พรุ่งนี้เริ่มลดโชคของวงฟูให้ฉันดูว่าคุณจะทนได้นานแค่ไหน ครับ ยิ่งไปกว่านั้น ข่าวว่าพระราชาตื่นแล้ว โปรดเปิดเผยแก่เจ้าชาย หนูจะไปทำงานทันที ถ้าลูกตายไปแล้วก็จะดีกว่า ในโลกนี้ไม่เพียงแต่แม่ไม่อยากให้ลูกยืนขึ้น ตกอยู่ในมือของเจ้าชายมงกุฎในมือของเจ้าชายมงกุฎ ยิ่งลูกจะประสบมากขึ้น ทำไมมันมานานแต่ไม่ให้ข้าวฮะ ภรรยาผู้สูงศักดิ์งอกพระราชวังของเราถูกตัดขาดเงินแล้ว อย่าพูดว่าอาหารเช้าต่อจากนั้นพวกเราก็ต้องอั้นท้องกันให้หิว ดูเหมือนว่าภรรยาผู้สูงศักดิ์ถึงจงใจตัดผลประโยชน์ของราชวงศ์ ลองเหยียดคุณทำอะไรในตอนท้ายพ่อไม่รักแม่ก็ไม่สงสารเรียกแม่บ้านมาที่นี่ฉันต้องการดูหนังสือไม่จำเป็นต้องเรียกหรอก โอ้ภรรยาผู้สูงศักดิ์เบือง หนังสืออยู่ที่นี่รีบดูสิ เงินในสามวันนั้นเพียงพอสาม วัน โอ้มันไม่ใช่ คุณคิดหาทางไปสิ มิฉะนั้นพระราชวังจะกินลมเท่านั้น สามวันต้องการงบประมาณสามวันเท่านั้น จนกระทั่งอย่าตัดระบอบการปกครองของพระราชวงศ์ได้ยินชัดไหม ครับครับ สามวัน พระราชวงศ์เราจะเปิดคลินิกโอเคไหม ทำไมอ่ะ เพราะเราต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง ภรรยาผู้สูงศักดิ์ถึงรู้ว่าคุณจะตื่นขึ้นมาแล้ว ตัดโชคของพระราชวังของเรา เรานั่งแบบนั้นไม่ได้ เธอไม่อยากเห็นผมมีสุขภาพดีแบบนั้น พระราชวงศ์อยากโกรธนะ พวกเขาอยากให้คุณอดอาหาร ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกเขาทำตามที่พวกเขาต้องการ จากนี้ไปเราจะเปิดร้านเพื่อเลี้ยงบ้านหลังนี้และคุณ คิดเกี่ยวกับเรื่องว่าตัวเองเป็นราชา ต่อหน้าหลันนี่ ยังรู้สึกไม่เพียงพออย่างยิ่ง หลันนี่ ขอโทษนะ ผมเกี่ยวข้องกับเธอแล้ว เธอเก่งมากลากผมไปด้วยไม่ได้ อย่าพูดแบบนั้น ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะคุณลุกไม่ขึ้น จนกว่าจะลุกขึ้นได้ คุณจะกลายเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกนี้ คุณลืมไปหรือเปล่าว่าคุณเคยเป็นเทพเจ้าสงคราม ได้เลย แน่นอนว่าผมจะยืนขึ้นเพื่อปกป้องเธอ ดีเลย วันนี้หอการแพทย์ฤดูใบไม้ผลิเป็นของเรา เปิดอย่างเป็นทางการ มาที่นี่ เข้ามาเข้าไปข้างในสิ พวกคุณทำอะไรวะ นี่คือคลินิกของราชวงศ์งอก ใครอยู่เบื้องหลังบอกให้ทำ คือฉันทำอย่างนั้นแล้วไง ฉันเปิดคลินิกเกี่ยวอะไรกับคุณ ฉันไม่เห็นเหมาะเลยจะมาคุยด้วย ฉันเปิดมาได้สามปีแล้ว เธอคาดหวังให้เขายืนขึ้นและปกป้องเธอเหรอ ทำไมช่องอย่างนั้น ทำลายต่อไป เพื่อที่พวกเขาจะไม่สามารถทำธุรกิจได้อีกต่อไป คุณรอฉันอยู่ ศัตรูนี้ไม่ได้รายงานมันไม่ใช่มนุษย์ ฉันรอคุณ รอรอให้คุณคุกเข่าลงเพื่อเลียรองเท้าให้ฉัน ราชวงศ์งอกมีอุบัติเหตุ ราชวงศ์งอกลานขอให้เผชิญหน้ากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ราชวงศ์งอกมีอุบัติเหตุ ราชวงศ์งอกลานขอให้เผชิญหน้ากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ราชวงศ์งอกมีอุบัติเหตุ ราชวงศ์งอกลานขอให้เผชิญหน้ากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เห็นได้ชัดว่าความไร้ระเบียบ นี่คือวัง มึงคิดว่านี่เป็นหุบเขาบ้านเกิดของมึงเหรอ ต้องการพูดอะไรพูดไปเถอะ ระวังตกหัวแตกนะ ฉันและพระราชวงศ์งอกไม่สามารถอยู่ต่อไปได้อีกต่อไป การตัดหัวคืออะไรวะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลบพลังไฮดรอลิกและถักนกกระสา ดวงดาวคือทิศของประเทศชาติ กล้าหาญกล้าที่จะพูดคุยเกี่ยวกับอาณาจักรกับนักบุญหรอ โหลดพลังไฮดรอลิกและถักนกกระสา พูดได้ดีมากข้าพเจ้าสั่งให้ดำเนินการต่อ ราชวงศ์งอกลานขอให้เผชิญหน้ากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานหมื่นปี ยืนขึ้นสิ ยืนขึ้นสิ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คราวนี้เจ้ามาที่นี่เพราะพระราชวงศ์งอกและเรื่องราวของราชวงศ์งอก ตั้งแต่พระราชวงศ์งอกตั้งอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลศาลได้ลดโชคลาภของราชวงศ์งอก สองวันที่แล้วราชวงศ์งอกมีเพียงสามร้อยธนาคารและถูกผลักออกเพื่อให้สามารถสร้างพระราชวังได้เจ้าจึงเปิดร้านใครจะคิดว่าเมื่อวานนี้เจ้าชายถึงทำลายมันอีกครั้งแล้วเราจะอยู่ได้อย่างไร มีกรณีนี้จริงๆเหรอ พ่อน้องชายคนที่สี่เป็นสมาชิกของราชวงศ์แล้วแต่เปิดร้านขายยาบนถนนเจ้านี้ก็อยากหลีกเลี่ยงไม่ให้น้องชายเอาขี้เถ้าแกลบมาเปื้อนพระพักตร์พวกคุณที่บังคับให้พวกเราต้องตายเราพึ่งตนเองมีปัญหาหรอความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์มิอาจล่วงละเมิดได้จักรพรรดิฉันไม่คิดว่านี่จะทำให้ราชวงศ์ต้องอับอาย โลลานมีทักษะทางการแพทย์ที่สามารถพึ่งพาความกล้าหาญของตัวเองในการหาเงินการดำเนินการหลักตำแหน่งที่เหมาะสม สงสัยกันไหมว่าในโลกนี้มีกฎหมายที่เจ้าหญิงไม่สามารถเปิดร้านขายยาหรอหรอถ้าเจ้าหญิงเปิดร้านยาจะกระทบกระเทือนหน้าคนอื่นไหม ยิ่งกว่านั้นเงินรักษาที่เจ้าเอาได้เพียงครึ่งหนึ่งของค่าธรรมเนียมปกติฉันกำลังสร้างพรให้กับผู้คนกล้าดียังไงมาพูดกับผมแบบนี้ฉันไม่ผิด ฉันเปิดคลินิกทำมาหากินพวกเขามาหาหมอเพราะพวกเขาต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ โอเคคุณเก่งมากคุณกล้าหาญจริงๆโลลานขอให้จักรพรรดิไว้ชีวิตเธอสิก็ได้ ผมตกลงให้คุณเปิดร้านยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอเคเธอเข้าใจหัวใจของผมอย่าทำให้ผมผิดหวัง หนูขอบคุณพ่อที่สมบูรณ์ งอกนี่ยังคงมีสุขภาพดีใช่ไหม จักรพรรดิ เขายังมีชีวิตอยู่ค่ะ นางบำเรอลูกของคุณทำให้กังวลมากเกินไปจริงๆในปีนั้นคุณต่างยืนคุณต่างยืนยันที่จะรักษาเขาไว้แค่อยากรอให้เขาตายตอนนี้ก็ดีแล้วหาชมไปสิเขากำลังจะยืนขึ้นและกบฏ คุณไม่กลัวว่าเขาจะตรวจสอบความจริงในปีนั้นได้หรอจากนั้นฆ่าแม่ของเขา โหลลานผู้หญิงคนนี้ช่างพูดเกินไป ต้องฆ่าเธออย่างแน่นอน พระราชวงศ์บีบไหล่ให้ฉันฉันจะบอกคุณว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น เป็นอย่างไร สบายมากเลย จักรพรรดิได้ตกลงที่จะให้เราเปิดร้านต่อไป เขายังพูดถึงผมด้วยหรอ แน่นอนว่าเขาเกลียดผมถึงที่กระดูก พระราชวงศ์จักรพรรดิไม่เพียงแต่พูดถึงคุณแต่ยังใส่ใจกับคุณอีกด้วยคุณไม่เคยคิดเกี่ยวกับการละทิ้งความทรงจำที่ไม่ยุติธรรมหรอแน่นอนว่าผมอยากแบบนี้นะ แต่เป็นเวลาสาม ปีปี เขาไม่เคยไปเยี่ยมผม ผิดหวังกับผมอย่างแน่นอน ได้แล้วแล้วเราไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไปคุณดูสิตอนนี้คุณสามารถบีบไหล่ให้ฉันได้คุณเคยคิดบ้างไหมว่ายืนขึ้นได้แล้วสิ่งแรกจะทำคืออะไร ผมต้องแก้แค้น แก้แค้นผู้ที่ทำร้ายผม มีอะไรอีก อยากให้หลันนี เป็นหญิงสาวที่ดีๆอ่ะตอนนี้คุณได้เรียนรู้การหยอกล้อแล้วใช่ไหม พระราชวงศ์เป็นคนพูดเบาจริงๆต่อมาฉันต้องไปรักษารอให้ฉันกลับมาจะจูบคุณอีกนะ ไปช้าๆหน่อยฉันรู้แล้ว รอแป๊บหนึ่ง มันใช่บอกว่าควรตรวจอาการป่วยของหญิงชราที่บ้าน ทำไมคุณถึงหลอกไม่คุณถึงหลอกลวงฉันแบบนี้ คุณทำอะไรมาบ้าง